ผมก็ร่วมกับทางปศุสัตว์อำเภอ แล้วก็เกษตรสหกรณ์จังหวัดท่านก็ได้ลงไป ช่วยเหลือพี่น้องอพยพไก่เข้ามาทันบางส่วนนะครับไก่มีทั้งหมดประมาณ 20,000 เนี่ยคาดว่าเสียหายตายเลยสิ้นเชิงเนี่ยอยู่ประมาณ 3,000 อันนี้แน่นอนแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยอาจจะตายเพิ่มเพราะว่าการฟื้นฟูอะไรอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ผมสังเกตอาการไก่ก็จะมี ตายอีกนะครับก็ในเบื้องต้นเนี่ยก็ได้ให้ปศุสัตว์อำเภอสำรวจนะครับที่ตายแน่นอนมีเท่าไหร่ แล้วพรุ่งนี้ผมก็จะประชุมกชปอเพื่อพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงการคลังซึ่งเท่าที่ทราบว่า ช่วยเหลือได้ไม่เกิน 1,000 ตัวตัวไม่เกิน100นะครับเบื้องต้นเท่าที่ทราบแต่ว่าเราก็จะช่วยเหลือพี่น้องให้ได้ตามระเบียบนะครับให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ เราเร็วที่สุดนะครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านได้ก็กำชับผมนะครับก็ได้คุยกับเจ้าของเขาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คาดว่า พี่น้องเราก็น่าจะพึงพอใจในการให้ความช่วยเหลือนะครับ
ค่ะแล้วก็ทราบว่าตอนนี้ก็จะได้มีการหา ช่องทางในการเยียวยาช่วยเหลือนอกจากในส่วนของการทั้งในส่วน
ครับ
MOU ทราบว่าก็เป็นของไมทาโกรด้วยของทางธกสต่างๆแล้วนี้ก็จะได้มีการหารือซึ่งพรุ่งนี้จะมีการประชุมนะคะ
ครับ ครับ ครับก็ ทางผมเองนะครับก็ได้ให้เจ้าที่เข้าไป ขอข้อมูลทางเจ้าของกิจการเนี่ยว่าเขาไปกู้เงินธกส.แล้วทีนี้ว่าเรา จะประสานธกส.ว่าเนื่องจากมันเป็นเหตุภัยพิบัติน้ำท่วมอย่างเงี้ยนะครับจะมีวิธีการ ลดดอกเบี้ยหรืออาจจะ ขยายระยะเวลาการชำระหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ได้แจ้งเจ้าของเข้าไปแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะได้ประสานทางธกส.นะครับที่จะเยียวยาให้พี่น้องนอกจากการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังนะครับ
ก็อยากให้ท่านนายอำเภอได้สร้างความมั่นใจนะคะว่าเราก็ไม่ได้ทอดทิ้งกันก็จะยังแบบเราก็ลงไปพื้นที่ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ
ครับตั้งแต่เช้าครับผมได้รับมอบนโยบายจากท่านผู้ว่าชัดเจนว่าเวลาพี่น้องเกิดความเดือดร้อนเสียหายต้องรีบไปให้เร็วที่สุดนะครับผมก็ลงไปแล้วก็ส่วนราชการต่างๆนะครับก็ได้ประสานกันแล้วก็ข้อสำคัญคือผมได้เน้นย้ำเจ้าที่ปศุสัตว์หรือเกษตรหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ต้องให้ความช่วยเหลือด้วยความรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึงเป็นธรรมนะครับอันนี้เราย้ำมาตลอดนะครับแล้วก็ข้อสำคัญทางท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะต้องช่วยเหลือเบื้องต้นแน่นอนก่อนอยู่แล้วนะครับ